แมวไปแล้ว
โอ้ตายตัวด้วยเหรอไม่เหม็นเหรอ
โอ้โหนี่ข้างล่างมันลากไปเละๆเลยเว้ย
เฮ้ยไม่ตาย ตาใสปิ้งเลย ตายปะวะ
เอาเชือกมันไปหยิบไป
เฮ้ยทำไมวิ่งมานี่ฮาเลยนะ
ใช่เหรอ
ตายวะทำไมตาใสขนาดนั้น
ตายแล้วแหละ
เพิ่งตายเพิ่งตาย
หายใจไม่หายใจ
แกล้งตายเปล่า
เอามือไปแหย่จมูกดิ
ไปใหญ่จมูก
เฮ้ยพิสิทธิ์โยนอะไรเข้าไปดิ
อืม
เอามือไปแหย่จมูก
ไอ้มันเหมือนมันยิ้มด้วยว่ะ
อ๋อออกไปไปกันไกลแล้ว
แย่
พิสิทธิ์ ไม่ตายนะเนี่ย
ไม่ตายก็เกือบอะ
โอ้โห ทำไงดีอะคุณชาติอ้าวไม่มีใครมาใกล้เลยทีนี้
ไอ้ลูกผมไม่ใช่กันเนี่ย
<laughs> พิสิทธิ์
ไม่ได้
ที่บ้านกินไม่ใช่เหรอ
ที่ว่าไม่มี
เอาที่โกยไม้กวาดอยู่ไหน
ขอมีอะไรโยนไปได้ไหมไปสังเกตดูดิ
ไม้กวาดกับที่โกยมีไหม
อุ้ย เหมือนจะตายว่ะเฮ้ย
ไม้กวาดอยู่ใช่ไหม
ตายป่ะวะ ทำไมหน้ามันเหมือนไม่ตายอ่ะ มึงแกล้งปะเนี่ยทำไมหางเละ
กับดักไม่วิ่งใจ ไม่กวาดยาว กวาดเท้า เอ้ยไม่กวาด ใช่ดอกหญ้า
มันตัวใหญ่ตัวนี้ก็กว่าได้
ตัวมันก็ไม่ตายมันเจ็บนะ
ตายไหมเนี่ย
เฮ้ย
ตุ๊กแกครับ
อะไร
ตุ๊กแกข้างล่าง สงสัยว่ามันตายไหม
เอามันหันหน้าหนีป่ะเนี่ย
อ้าวแมววะดิยังเป็นอยู่เลย
ไม่รู้เหมือนกันนะ
แมว มีตัวไงในห้องอ่ะ
อ๋อตายแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เอาพุงเต้ามา
แต่มันหน้าตาเหมือนไม่ตาย
เขี่ยออกมา
อ๋อแต่แม่งตายแล้ว
ที่ตัวขยะ
เรียบร้อย
นี่
โอ้ย
มาแล้วพุทเท เร็ว
โอ้โหตีนเหนียวเนาะ
ตีนตุ๊กแกจริงๆเลย
ไอ้มองหน้าเฮ้ยหาเรื่องเฮ้ย
ป๊าด
ตีนเหนียวมากอ่ะ
แมว แมวแก้วเขามัน
โอ้ โอ้ตีน
โอ้เสียง
หุ้ย เรียบร้อยโอเค
ตัวใหญ่
เอาหนีไปไหนหรอ โอ้ เรียบร้อยเลย
ดังหน่อย
จะเป็นจีบ
เรียบร้อยเลยมี
อ๋อกำลังปีนอยู่กำลังปีนกำลังปีนมาอ๋อจะหล่นแล้วจะหล่นแล้ว
เอาไปใกล้กับข้าวแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่ใช่แล้ว
หล่นแล้วหล่นลงหม้อปุ๊บ